วันนี้มากับยำปลาโอกับข้าวปั้นทิพย์คีโต เราไปเจอปลาจิ๋วมา เราเอามาคั่วก่อนค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย พอกรอบๆเราพักไว้ก่อน ข้าวกะหล่ำที่เหลือจากเมื่อวานค่ะ เราเอามาอุ่นแล้วก็ใส่แซนธันกัมเพิ่มความเหนียว พอร้อนได้ที่เราปิดเตาไว้ก่อน เราเพิ่มงาค่ะ แล้วก็เพิ่มเมล็ดแฟกค่ะ มันอ่านว่าแฟกไหม แล้วก็ใส่สาหร่ายค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ปลาเมื่อกี้ค่ะ ที่เราคั่วไว้ พอหายร้อนเราก็จัดการปั้นค่ะ เอาเป็นทรงข้าวปั้น เรามาตกแต่งด้วยสาหร่ายค่ะ จะได้ดูเหมือนข้าวปั้น มาหั่นหอมแขกค่ะ หั่นกระเทียม หั่นพริกค่ะ หั่นตะไคร้ หั่นใบมะกรูดค่ะ หั่นมะเขือเทศ วันนี้เราใช้สีเหลืองนะคะ เห็นมันสวยดี แล้วก็มะนาวค่ะ และนี่พระเอกของเราปลาโอหรือปลาทูน่าค่ะ เอามาหั่นเป็นลูกเต๋า น้ำยำค่ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลสัก2ช้อน มะนาวค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย ใส่ที่เราหั่นไว้ค่ะ แล้วก็คน แล้วก็ใส่ปลาโอค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่ว ใส่ใบมะกรูด เสร็จแล้วค่ะ โรยปลาของเราที่คั่วไว้ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยมากๆ